ปูคุณว่าง
กำลังสิฝิงไฟพ่อพี่น้องย่างมากองไฟบางนึงพันย่ามาอีกแล้วบาดนี่เอาออกมาไหม
ไหม
เอ้ยให้ขออนุญาตไทย เนี่ยเด้อย่าเอ้ย
มากไอ้เพิ่นก็อยากเว้าน้ำปู
ถามเอาตัวดีน้ำเพิ่นน้ำแน่
โอ้ เพิ่นอยากว่าน้ำปูบ่
กูก็ไปแล้วละ
วางเลยล่ะ ถามเพิ่นแน่
เป็นยังไงย่า เข้ากันกับปูคุณว่างเอาปูคุณว่างถามเจ้าเอา
ย่ามาแบบใดเนาะ
ถามว่า
มา มีจุดประสงค์อันใดหรือว่าสิแนะนำลูกหลานแบบใด ย่าก็ ให้เล่าเรื่องมาตัว
นี่หยังของข้าจะย่างสิย่า
ลูกหลานก็สิได้เฮ็ดตามเฮ็ดนำ ว่าแบบใด บ่ได้เชิญย่าที่แรก เชิญตะปู
เพื่อนตะปู ของใจ เนาะ เข้าออกมาเลยย่าเอ้ย บอกออกมาเลยจังสิลูกหลานจังสิฮู้เด้ย่า คันบ่บอกก็บ่ฮู้เด้
ออกมาเด้อ
จะปิดอังไว้ผู้เดียวเด้อ
เลยคนว่างสิลงจากที่ปูมาปูลงระยะ
โอ้แหวนยังห่วงแหวนอยู่โอ้ยให้ ลูกหลานมี ปัจจุปัจจัยเดินทางก่อนได้แหม บ่ท่านได้มีทรัพย์สินอันใดเดินทางมันสิไปได้ติ ให้ได้ ปัจจัยซะก่อนนั่นตัวยาก ให้มาแล้วก็สิได้ ค่อยสิได้มีค่ารถค่าเกียนค่าเรือค่าหยังซะตัว
นั่นแหวนบ่ได้
ห่วงแหวนโอ้ยยาห่วงแหวน
แห้ง
อยากให้ลงไปเอาแหวนขึ้นมาให้
แหวนกับหยังล่ะย่า
กระท่า
กระท่า
โอ้ยเราห่วงแหวนกับกระท่าเนาะ
แหวนครับคาถา
กระท่ากระท่าแบบ
คาถาแบบใดเนาะ
กระท่า
โอ้คาถาคาถา
แม่น
ครับคาถาครับ
ถ้าให้บารมีงวดนี่ปู่คุณว่างสิลงไปเอาขึ้นมาให้ดอกหญ้า เนาะ
ให้ตัวใดล่ะดอกไม้สวรรค์เนี่ย
ก็สิขอ ขอบ่นยาไว้ก่อนแล้ว ขอทานน้ำก่อนเด้อยาเด้อ
ดอกไม้ ออก
ผู้ขาสิรับปากสิลงไปเอามาให้
ปู่คุณว่างลงไปเอามาให้
ยาให้บุญมา คันบุญใหญ่เข้าแล้ว ลูกหลานก็สิได้ลงไปเอา ขึ้นมาให้ตัว ประสงค์สิ่งใดก็สิได้หามาให้แล้ว ตามใจย่านแล้วขันย่ามาโปรดมาผายลูกหลานเพื่อสิมาเฮ็ดมาสร้างให้ลูกหลานได้เจริญรุ่งเรืองในบ้านใน วัดในว่า หุ่งเฮืองเหลืองเหลี่ยมขึ้นกับผู้ขาไก่ศิลปาก สิลงไปหาซอกมาให้ย่าแล้ว
คาถายาอยู่ไสบัดนี้ครับ
อยู่ว่างเพิ่นอยู่น้ำโขงพุ่น
โอ้อยู่ว่างเพิ่นอยู่ในน้ำอยู่ในโขง
ครับ
อืม
หาเด่น
หาอยู่พุ่น
หาเด่น
ครับ
ปู
มีหยังเนาะยาเศร้าหาหยังเนาะบัดนี้เอ้า
อยู่ใน
มันหยังละย่าหาหยัง
อยู่หันอยู่บ่ย่า
มันอยู่หันอยู่บ่
ดู
มีหยังเนาะยาเอ้ย มีแนวเป็นตะบาดมือเล่าบ่ได้อยู่หั่นน่ะ
บ่
บ่
เอาจานออกให้แล้วเนี่ย
ย่าเบิ่งดู
เอ้ายากำลังเศร้าหาเศร้าหาหยังเนาะยาเอ้ยบ่เศร้าหาตัวดิบตัวดีบ่เนาะบัดนี้
อันนั้น
อยู่ไส
ว่าปู่ขุนว่าง
ปูคุณว่าง
ลงแปวของเพิ่นขึ้นมาหลายแล้วแต่ว่าแหวน
ย่าว่างอยู่นี่
อืม
เพิ่นบ่ทันได้เห็น
อืม
คือสิบ่ทันแล้วขึ้นมาเบิดว่าซั่น
เดี๋ยวก็สิเอาขึ้นมาให้ดอก ย่า
ยังหลายอยู่
มันยังหลายอยู่ดอกหญ้าของหญ้าอยู่ในวังพุ่นแต่ว่าลูกหลานสอกหาบ่ทันได้พ้อได้เห็นเบิด ก็เลยเอาขึ้นมาส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ เรือขึ้นมาไปเรือว่าเป็นเรือขึ้นมาแล้วเรือขึ้นมาแล้วบ่ นั่น ลูกหลานเราขึ้นมาให้แล้วมันขาดแหวนละ ปู่ขุนว่างเพิ่นก็บ่กล้าหยิบแหวนแหวนมันเป็นแหวนที่ มีเกียรติเกินที่เพิ่นสิไปกล้าหยิบกล้าบาย เพิ่นก็เลยบ่กล้าหยิบขึ้นมา หรือว่าสิเป็นน้ำคำอธิษฐาน ของลูกหลานอธิษฐานไว้ก่อนสิโลกไปเอาสมบัติย่าขึ้นมา ลูกหลานอธิษฐานก็คือขอย่าบนย่าไว้หั่นล่ะ ถ้าลูกหลานได้โชค จากย่าอีกงวดนี้ลูกหลานสิได้ลงไปเอามาให้ ก็คือคำ อธิษฐานของลูกหลานได้อธิษฐานไว้ล่ะ เป็นยังไงย่าสิให้โชค งวดนี้
หน่อย
สิเข้าบ่
ใจหน่อย
อันที่ปูเพิ่นให้มาหั่นมันแมนบ่ล่ะย่า ตรงบ่เข้าเป้าบ่ ขันยาว่าแมนสองปาก สององค์ ลูกหลานก็สิได้มั่นใจเด้ คันว่าแมนน่ะ
ให้เพิ่นเขียนให้
ก็สิซอยพากันเอาไปเฮ็ดไปสร้างตัวบ้านนี่หลายเมื่อหลายแห้ง
เอาย่าเขียนนะ
ย่าเขียนเอาเขียนให้ลูกหลานเร็ว
มันสิตัวเดียวกับปูบ่นี่ปากกาย่าเอา ทางไหนล่ะ
เอาเขียน เอา
ถอดปากกาให้เพิ่นได้ไหมถอดแล้วบ่
ถอดบอกปากกา
บ่ทันถอดบอกปากกาเขียนบ่ออกนี่
เด้อย่าเอ้ย
เอาเด้อ ยากับปูสิให้ตัวเดียวกันบ่
เบิด ก็สิก็แล้วสิได้
บ่
แนะนำได้ถามอยู่บ่เศร้า
เด้อ
ครับ
บนว่าสิเอาสิ่งของของเราขึ้นมาให้มันเบิด
โอ้สิเอาขึ้นมาให้เรา
แม่นบาดนี้ก็ สิปลูกศาลให้เรานะ
เอาเบิ่งดูน่ะเราเขียนว่าจังไดแน่นี่
ก็สิเอามาตามคำยานั่นล่ะแหวนนั่น
โอ้ยหนาวนี่ สั่นงอกๆอยู่
93พี่น้องเอ้ย
เขียนชัดๆได้ยาเด้อ
เบิ่งดีๆเด้อย่า เบิ่งดี
937ตัวเดียวกันกับปู่ปะ
ๆตัวเดียวกับปู่
ตัวเดียวกับปู่ใช่หน่อยบ่
เด้อปู
แม่น
เดียวกัน937
เด็กล่างดูเนี่ย
ล่างเด้อยาเด้อ
เอาแม่นมถามต่อนะ <laughs> ค่อยหนาวค่อยสั่น
มันได้สร้างเลยยาเด้อ
จังเลยนะ
สร้าง
มันก็ฉีดยาใหม่ๆมันติดสี่คน มันหนาว
มาเรียนดิ
ตัวเดียวกัน
ฉีดว่ามือเรียน
937กับ
โอ้แม่นเนาะบานนี้
937กับ42นะคะ ย่าปทุมให้937กับ42
937กับ42
ก็แปลว่าปู่กับย่าเพิ่นเห็นตัวเดียวกันอยู่แต่ว่าปู่เห็น60ชัด แต่ว่าย่ามาตอกย้ำให้42ก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ
เนาะยาบานนี้เนาะสร้างเข้าบานนี้
ครับ
ล่ำหมู่บ้านนี่เพิ่นกายกมือขึ้นสองข้างกับข้างละข้างหนึ่งสี่ข้างหนึ่งสี่จังซี่ ข้างหนึ่งสองจังซี่
บ่เพิ่นล่ำอยู่ไสล่ะแม่
รับอยู่เด้
ฉลองอยู่นี่แหละ
โอ้
ตอน
นั่งล่ำก็มาสอง องค์พุ่นละ
บ่
มาล่ำบวงสรวงเพิ่น
อืม
ย่าปทุมให้937 42นะคะ
เฮ็ดหยังอีกยาบาดนี้
เหลืออันใดละย่าบัดนี้ข้างตกข้างแม่นหยังบัดนี้
ย่ากำลังเศร้าหาหยังอีกเนาะยาย
ย่า
เดี๋ยวมา
หาหยังย่าหาหยัง
แม่ทับทิมก็สิไปเอาขึ้นมาให้มันเบิดนั่นละของยาน่ะ
จังผู้เฒ่าห่วง
แต่มันเหลืออยู่หั่น
อืม
โอ้ คักอีหลีว่ามัน
ยังอันใดอีก
ส่วนมากคันแม่น
ย่า
ที่แรกคันแม่นคนเชื่อนะ โอ้ ถืกหลายเด้อ
เดี๋ยว งานไหน
เจ้าว่าได้เชื่อว่ามันสิแม่น
เออ เดี๋ยวคนว่างเพิ่นก็สิลง
เพิ่นสิลงไปเอาให้อีกอยู่
หาย่าไว้ งวดนี้
รับปากแล้วอยู่
รับปากแล้ว
รับปาก ปู่คุณว่างรับปากย่าแล้ว
รับปาก
ลงไปเอาให้อยู่
เอาขึ้นมาให้เบิดนั่นล่ะ
พวกลูกพวกหลาน
เออ ย่าบ่ต้องเป็นห่วงดอก
ตรงเลย กะผู้ใดก็ได้
ย่าบ่ต้องเป็นห่วงดอก
5,000 3,000 มันบ่ได้
คุณว่าง
เออ
มีหลานสาวยังว่าถืก
ลงไปเอามาให้ดอกย่า
มีเจ้าหนึ่งล่ะถืก 60,000
ขนาดอันลูกอยู่ไต้หวัน
ย่ามีหยังสิ
ก็ซื้อบ่ได้อยู่ไต้หวัน
มีอยู่บ่
รับปากแล้ว
อันนั้นเลข
เออ บ่มี
ขายบ่ได้ เมียมันโทรไป
มาเรื่อยๆ
ก็ซื้อบ่ได้อยู่ไต้หวัน
บัดนี้พวกนี้หังบ่มักซื้อเลข คันบ่แม่นลูกแม่นหลานซื้อ
นิมนต์ย่าซั่นน่ะ
ขอนิมนต์ย่าแบบนี้ สาธุ
เอา ขอโทษขออภัยครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าเป็นยามคืนนะครับ ตัวเลขอาจจะเห็นบ่ชัดนะครับ แต่ว่าที่ย่าเขียนให้คือ 937 กับล่าง 42 937 ล่าง 42 ครับ เอฟซี